วันนี้แฟนบอลไทยมีฟุตบอลให้ได้ลุ้นได้เชียร์กันเยอะเลยนะครับ มี 2 รายการหลักๆ เอาทัวร์นาเมนต์ระดับอินเตอร์ก่อนนะครับ ฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรอาเซียนช้อปปี้ครับ เป็นรอบแรกนัดรองสุดท้ายนะครับสโมสรไทยในกลุ่ม A จะลงเล่นวันนี้ก็มีความสำคัญทั้งคู่เลยนะครับ เอาคู่แรกเนี่ยเกมหนักหน่อยครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแชมป์เก่าจะบุกไปเยือนแทมปิเนสโรเวอร์ของสิงคโปร์นะครับ บุรีรัมย์ลงเล่นในรายการนี้ 3 เกมยังไม่ชนะใครเลยไม่น่าเชื่อนะครับ ไปเจอกับแทมปิเนสโรเวอร์ทีมนำจ่าฝูง ซึ่งก็จ่อเข้ารอบแต่ว่าวันนี้ก็จำเป็นต้องมีแต้มแล้วพวกเขาก็ฟอร์มดีใน AFC Champions League ด้วย เรียกว่าปีนี้แทมปิเนสโรเวอร์ค่อนข้างดี เพราะฉะนั้นไปเยือนสิงคโปร์คราวนี้ผมว่าบุรีรัมย์ไม่ง่ายนะครับ โอกาสที่จะเสมอเป็นเกมที่ 4 มีความเป็นไปได้ครับ เพราะว่าสิงคโปร์ปีนี้เขาฟอร์มดีจริงๆอะแทมปิเนสโรเวอร์นะครับผมว่าคู่นี้บุรีรัมย์จบที่เสมอก็แล้วกันไม่ง่ายนะครับไม่ชนะแทมปิเนสโรเวอร์นะครับส่วน1ทุ่มตรงเนี่ย BG ปทุมยูไนเต็ดจะพบกับไดนามิกเฮิร์บเซบูจากฟิลิปปินส์นะครับ BG เองยังลุ้นเข้ารอบอยู่สถานการณ์ยังไม่ชัวร์นะครับเพราะว่าเกมที่แล้วเนี่ยก็ไปแพ้แทมปิเนสนั่นแหละนำ 2-0 แล้วกลับมาแพ้ ก็เลยทำให้ต้องลุ้นหนักหน่อยเพราะฉะนั้นวันนี้ไม่น่าพลาดแล้วก็ดูตามชื่อชั้นตามมาตรฐานแล้ว BG ค่อนข้างเหนือกว่าพอสมควรครับวันนี้ผมว่าน่าจะยิงขาดนะฮะถ้าได้เร็ว 2 ประตู 3 ประตูคิดว่ามีนะครับเพราะว่าทีมของอิชิอิเองเนี่ย rotation เยอะก็อาจจะไว้วางใจไม่ได้แต่เกมแบบนี้มันต้องเรียกความมั่นใจก็เชื่อว่า BG จะเอาชนะได้นะครับรอลุ้นรอเชียร์วันนี้ช้อปปี้ครับ2คู่นะครับส่วนในประเทศเนี่ยจะเป็นฟุตบอลถ้วยใบเล็กสุดนะฮะฟุตบอลลีกครับในชื่อใหม่ก็คือเมืองไทยครับไปกันตั้งแต่6โมงเย็นนะครับคู่แรกเนี่ยทัพหลวงยูไนเต็ดทีมจากไทยลีก3จะพบกับสุโขทัยนะครับทัพหลวงนี่น็อกทีมจากไทยลีกมาในรอบที่แล้วถึงจะเป็นเชียงราย แต่มาเจอกันในวันนี้เนี่ยสุโขทัยเนี่ยฟอร์มไม่ดีในลีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจำเป็นที่ต้องสร้างผลงานบ้างละมาตรฐานทีมก็ยังถือว่าดีกว่าลีก1เจอกับลีก3แม้ว่าจะมีข้อจำกัดในเรื่องของโควต้านักเตะต่างชาติซึ่งเกมนี้จะต้อง3คนจบเลยแต่ก็ยังเชื่อว่าสุโขทัยน่าจะส่งจอห์นวัตโจ้นำทัพลุยนะครับน่าจะเอาตัวรอดได้สุโขทัยจะบุกไปชนะทัพหลวงนะครับแต่คงไม่ได้ยิงขาดมากมายแหละแต่คิดว่าน่าจะเอาตัวรอดเข้ารอบไปได้นะครับต่อกันที่ลำพูนวอริเออร์พบกับชลบุรีนะครับลำพูนเพิ่งปลดล็อกชนะในบ้านนะครับแม้ว่าจะแพ้ชลบุรีมาในเกมลีกที่เจอกันล่าสุดแต่ในเกมนี้กลับไปเล่นที่บ้านของลำพูนเนี่ยก็ดูแล้วลำพูนก็ต้องเอาแหละนะชลบุรีไม่รู้เอาหรือเปล่าแต่ว่า ให้ลำพูนเฉือนวิวก็แล้วกันเพราะว่าเล่นในบ้านปลดล็อกได้แล้วด้วยนะครับมองว่าลำพูนจะมีชัยนะครับ 18:30 น.เป็นมหาสารคาม SBT พบกับนครราชสีมามาสด้านะครับทีมในไทยลีก2เจอกับทีมกับไทยลีก1นะครับโควต้านักเตะต่างชาติก็จะเป็น3+1+1 เพราะฉะนั้นวันนี้โคราชอาจจะต้องมีการคิดเยอะหน่อยนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าจะพักตัวผู้เล่นเพื่อมาหนีตกชั้นในไทยลีกหรือเปล่าเพราะว่าไทยลีกก็เพิ่งปลดล็อกชนะมาได้นะครับส่วนสารคามเนี่ยเป็นทีมในลีกรองนะครับผลงานก็ลุ่มๆดอนๆไม่ดีไม่แย่เท่าไหร่ก็คู่นี้เนี่ยผมว่ามาตรฐานโคราชดูดีกว่าอยู่ดีนะไปเยือนสารคามคิดว่าน่าจะมีโอกาสชนะได้ครับผมมองว่าโคราชเฉือนหวิวก็แล้วกันนะครับคู่นี้นะครับ 19 นาฬิกาครับไทยลีกเจอกันครับการท่าเรือพบกับอยุธยายูไนเต็ดนะครับคู่นี้เจอกันเลกแรกเนี่ยท่าเรือชนะมา 3-1 ในนัดเปิดฤดูกาลก็คิดว่าเจอกันในบอลถ้วย ท่าเรือมันเหลือถ้วยเดียวละนะครับแม้ว่าอยุธยาเนี่ยจะเป็นทีมที่เล่นในลีกเกมเยือนได้ดีมากๆแต่ว่าเจอท่าเรือวันนี้รอดยากครับคิดว่าการท่าเรือจะเอาชนะอยุธยาแล้วก็ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปนะครับส่วนคู่สุดท้ายน่าสนใจจริงๆครับปัตตานีทีมจากไทยลีก2จะพบกับอุทัยธานีนะครับคู่นี้แมตช์5ดาวคนเต็มสนามเรือนหมื่นแน่นอนนะครับปัตตานีเนี่ยเอาชนะราชบุรีมาในเกมที่แล้วนะครับมาเจอกับอุทัยธานีที่ฟอร์มในลีกล่าสุดนี้ก็โดน BG ถล่มยับมาก็อุทัยไปชุดใหญ่นะครับเบนจามินเดวิดนำทัพไปส่วนปัตตานีเองก็ได้ตัวหลักอย่างเจนพบโปขีฟิลิเป้ดูเนสเนี่ยหายเจ็บกลับมาแล้วก็เล่นในบ้านเนี่ยพวกเขาแพ้ใครยากเพราะฉะนั้นคู่นี้เนี่ยผมมองว่าอาจจะเป็นเกมที่ลีกรองอย่างปัตตานีเนี่ยสู้กับอุทัยธานีได้อย่างสนุกนะครับโควต้านักเตะต่างชาติมันก็จะถูกลดทอนมาด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยอุทัยก็ต้องไปทำการบ้านว่าจะใช้ตัวผู้เล่นต่างชาติ3+1+1ยังไงให้มันลงตัวที่สุดเพราะฉะนั้นมองว่าคู่นี้90 นาทีไม่จบครับปัตตานีได้ยื้อกันถึงต่อเวลาแน่นอนเผลอๆไปจนถึงยิงจุดโทษฟันธงว่าปัตตานีเล่นในบ้านสู้อุทัยได้เลยนะฮะเราลุ้นเราเชียร์กันวันนี้บอลเตะกันได้ดูเยอะมากนะครับ6คู่เต็มๆเลือกเชียร์กันตามสะดวกครับ